สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการบันทึกวิดีโอใน TikTok โดยไม่ให้มีลายน้ำนะคะ ซึ่งปกติถ้าเราจะบันทึกลงเครื่องเอ่อมันจะมีลายน้ำติดเข้ามานะคะ เช่นนะคะ สมมุติว่าเราจะบันทึกเป็นวิดีโอนี้เราก็กดที่แชร์ค่ะ แล้วก็กดที่บันทึกวิดีโอเลยใช่ไหมคะถ้าเป็นวิธีนี้นะคะ จะติดลายน้ำแน่นอนยังไงก็ติดลายน้ำ เดี๋ยวเรามาลองลองดูตอนโหลดเสร็จกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นวิดีโอที่เราโหลดมาเมื่อกี้ก็จะมีไอคอนของ TikTok อยู่สองที่นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่สองที่ด้วยกัน ก็คือถ้าทำวิธีนี้จะติดลายน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าวิธีการโหลดที่ไม่มีลายน้ำนะคะ ให้เรากดแชร์แล้วก็กดที่ Live Photo นะคะ แล้วก็รอสักครู่ค่ะ ทีนี้ให้เรากลับมาที่รูปภาพนะคะ เนี่ยก็จะเป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ ซึ่งซึ่งจะยังไม่เป็นวิดีโอเคลื่อนไหว ให้เรากดตรงแชร์นะคะ แล้วก็เลือกบันทึกเป็นวิดีโอนะคะ แล้วก็กดกลับได้เลยอ่าก็จะมีวิดีโอขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิดีโอที่ไม่มีลายน้ำแล้วนะคะอ่าไม่มีทั้งสองที่เลย เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ ก็วิธีนี้สามารถทำได้ใน iPhone นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า Android สามารถทำได้เหมือนกันไหม เดี๋ยวทำไม่ได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ